งานของครูเป็นงานพิเศษ ผิดแปลกกว่างานอื่นๆ กล่าวในแง่หนึ่งที่สำคัญ ก็คือว่า ครูจะหวังผลตอบแทนเป็นยศศักดิ์ความร่ำรวย หรือประโยชน์ทางวัตถุเป็นที่ตั้งไม่ได้ ผลได้ส่วนสำคัญจะเป็นผลทางใจ ซึ่งผู้เป็นครูแท้ก็พึงใจและภูมิใจอยู่แล้ว พระราชดำรัสของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช พระราชทานแก่ครูอาวุโส เก้า ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบหก
จากวันแห่งการเริ่มต้น สู่วันสุดท้ายของการทำงาน คืนที่ผ่านพ้น คือประสบการณ์ที่เกิดขึ้น ภารกิจจากการทำงาน ช่วยสร้างประสานความผูกพันให้แน่นแฟ้น จากคนที่ไม่รู้จัก กลับแปลเปลี่ยนให้เป็นคนสำคัญ ที่คอยจับมือกันสร้างสรรค์ จนมาถึงวันที่พวกเราภาคภูมิใจ แต่เมื่อการเวลาหมุนไป ทุกสิ่งแต่ล้วนต้องเคลื่อนตาม คือความทรงจำที่งดงามระหว่างเรา ขอแสดงความยินดีกับอีกหนึ่งก้าวความสำเร็จ เป็นก้าวที่ทรงคุณค่าแก่คนรุ่นหลัง ขอขอบพระคุณคุณครูที่เสียสละ และสิ่งเหล่านั้นจะอยู่ในใจชาวเดชอุดมตลอดไป ครูผู้เกษียณอายุราชการ คุณครูพนมโพไกล ตำแหน่งครูชำนาญการพิเศษ กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาต่างประเทศ คติ อย่าปล่อยให้เวลาผ่านไปโดยไร้ประโยชน์ คุณครูวิลาวัณย์ ระวรักษ์ ตำแหน่งครูชำนาญการพิเศษ กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาต่างประเทศ คติ ทำทุกอย่างให้ดีที่สุด คุณครูยุราช หารสาร ตำแหน่งครูชำนาญการพิเศษ กลุ่มกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน คติ ไม่มีก็หา ไม่มาก็ไป คุณครูศิวพร หารสาร ตำแหน่งครูชำนาญการพิเศษ กลุ่มสาระการเรียนรู้สังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรม คติ พยายามจนถึงที่สุด ก็จะพบแสงสว่างที่ปลายทาง คุณครูธเนศ ฉลวยแสง ตำแหน่งครูชำนาญการพิเศษ กลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี คติ ทำงานตามหน้าที่ด้วยความขยัน และรับผิดชอบต่อหน้าที่ ครูผู้ขอลาออกจากราชการ คุณครูมัลลิกา กองแก้ว ตำแหน่งครูชำนาญการพิเศษ กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย คติ ตัวอย่างที่ดีมีค่ากว่าคำสอน
ผมเป็นคนพื้นเพจังหวัดกำแพงเพชรนะได้จบจากเรียนจบจากมหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒพิษณุโลก และก็ได้มาปฏิบัติหน้าที่ราชการเป็นครูครั้งแรกที่โรงเรียนพยัคฆภูมิวิทยาคารจังหวัดมหาสารคาม นะต่อมาก็ได้ย้ายนะมาปฏิบัติหน้าที่ที่โรงเรียนเดชอุดมสถาบันแห่งนี้นะในกลุ่มสาระภาษาต่างประเทศนะได้สอนวิชาภาษาอังกฤษในระดับชั้นม ห้า และก็ได้ให้ความร่วมมือกับบุคลากรนะในโรงเรียนเดชอุดมเป็นอย่างดีช่วยพัฒนาโรงเรียนเดชอุดมจนกระทั่งพัฒนาตั้งแต่เป็นโรงเรียนในฝันเรื่อยมาจนมาถึงโรงเรียน World Class Standard School นะและได้ประสบความสำเร็จเรื่อยมาจนถึงปัจจุบันนี้และรู้สึกภูมิใจเป็นอย่างยิ่งและก็จะขอจดจำสิ่งต่างๆเหล่านี้ที่ได้ทำงานร่วมกันมา
วิลาวัณย์ ระวรักษ์นะคะ สังกัดกลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาต่างประเทศ ปฏิบัติการสอนรายวิชาภาษาอังกฤษ มาเป็นเวลา สามสิบแปด ปีกับ สี่ เดือน ก็รู้สึกภาคภูมิใจนะคะที่เกิดเป็นคนเดชอุดมเรียนที่โรงเรียนเดชอุดม แล้วก็มาเป็นครูที่โรงเรียนเดชอุดมมาปฏิบัติหน้าที่ที่นี่ก็มีเพื่อนร่วมงานที่ดีมีลูกศิษย์ที่น่ารัก ทุกคนเป็นกัลยาณมิตร ก็รู้สึกภาคภูมิใจทำงานอย่างมีความสุขแต่วิถีชีวิตของทางราชการก็มาถึงณวันนี้ เมื่อถึงวันเวลาฟ้าก็เปลี่ยนการเกษียณเวียนมาน่าใจหายต้องอำลาจากกันแสนเสียดายแต่สายใยความผูกพันยังมั่นคงยังรักและคิดถึงทุกคนนะคะสวัสดีค่ะ
ครับในห่วงรับราชการ ปฏิบัติหน้าที่ครูมา สามสิบเก้า ปีให้ได้รับความได้รับประสบการณ์มากมายนะครับในการปฏิบัติงาน ซึ่งได้รับความไว้วางใจจากฝ่ายบริหารและก็คุณครูได้หลายท่านที่ให้ปฏิบัติหน้าที่เกี่ยวกับงานปกครองได้แก้ไขพฤติกรรมนักเรียน และก็ พัฒนาเด็กมาเรื่อยๆ ผมเชื่อว่าการแก้ไขพฤติกรรมนักเรียน ที่พฤติกรรมไม่เหมาะสมทำให้ เขาได้รับประโยชน์ได้หลายอย่าง โดยเฉพาะอนาคตเขาที่ดีๆนะครับ แล้วก็ขอได้รับความร่วมมือจากคุณครูที่ปรึกษา อาจารย์ได้หลายท่านร่วมแก้ไขปัญหานักเรียนนะครับ หวังว่าสิ่งที่ผมได้ปฏิบัติหน้าที่ไปถ้าเกิดความผิดพลาดก็ขออภัยได้หลายท่านที่ได้เกี่ยวข้องขอบคุณครับ
ดิฉันมาอยู่โรงเรียนเดชอุดมตั้งแต่วันที่สองธันวาคมสองพันห้าร้อยยี่สิบหกซึ่งตอนนั้นอายุเพียงแค่ยี่สิบสามปีมาจากคนไกลบ้านทำให้ต้องมีการปรับตัวมาก อาศัยได้เพื่อนร่วมงานได้คุณครูมาช่วยทำให้ดิฉันสามารถปรับตัวเข้ากับโรงเรียนได้อย่างมีความสุขดิฉันต้องขอขอบพระคุณคณะผู้บริหารคณะคุณครูบุคลากรและนักเรียนโรงเรียนเดชอุดมทุกคน ที่ทำให้ดิฉันมีความสุขกับอาชีพของรับราชการในครั้งนี้ซึ่งดิฉันคงต้องวางพายแล้วก็ปล่อยให้น้องๆดำเนินการต่อไปเพื่อให้โรงเรียนเดชอุดมเจริญรุ่งเรืองต่อไปค่ะ
สวัสดีครับ ผมนายธเนศ จรวยแสงนะครับเป็นครูครั้งแรกเมื่อปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ บรรจุที่โรงเรียนภูขันนะครับ ศรีสะเกษแล้วก็ย้ายมาอยู่ โรงเรียนเดชอุดมเมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบสาม ความภูมิใจในการ ได้ทำงานที่นี่นะครับมี เพื่อนครูที่น่ารักนะครับพี่ๆน้องๆที่มีความรักความสามัคคีกันทำให้ โรงเรียนของเราเจริญก้าวหน้า ไปอย่างมากจนกระทั่ง อย่างผมสอนวิชาเคมี ระดับม หก กับม ห้า มาตลอด แล้วก็โครงการ โรงเรียนห้องเรียนพิเศษวิทยาศาสตร์นะครับเป็นครูรุ่นแรกๆของโรงเรียนที่ ร่วมโครงการนี้ที่ทำให้เด็กประสบความสำเร็จอย่างมากมายครับ
ดิฉันนางมัลลิกากองแก้ว บรรจุที่โรงเรียนพังเคนพิทยา อำเภอเขมราช และย้ายมาทำการสอนที่โรงเรียนแห่งนี้ ดิฉันมีความรู้สึกภาคภูมิใจที่ได้มาอยู่ที่โรงเรียนเดชอุดม มีเพื่อนร่วมงานที่ดี ได้ประสบการณ์ที่ดี ได้รับความอบอุ่นจากเพื่อนร่วมงาน ทำให้ดิฉันมีความรู้สึกอบอุ่นที่สุดค่ะ
ผมนายพิทักษ์บุญยอตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนเดชอุดมในนามของคณะคุณครูบุคลากรทางการศึกษาโรงเรียนเดชอุดม ขอขอบคุณคุณครูทุกท่านที่ได้ทุ่มเททั้งกายทั้งใจประกอบด้วยวิริยะอุตสาหะในการทำงานในการอบรมสั่งสอนลูกศิษย์ลูกหา โดยดีเสมอมา จนกระทั่ง เกษียณอายุราชการ ขออำนาจสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลโลกจงปกปักรักษาบุคลากร ให้มีความสุขความเจริญสืบไป